เสียบเห็ดเด้อข้างหลัง สวัสดีจ้า พบพ้อสาวพู อิสานหากินจ้า มื้อนี้พ้อกันอยู่เทิงภูคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวพูว่าสิมาหาหน่อไม้จ้าพี่น้องจ้า วันนี้ย่างขึ้นมาจ้า อยู่ตีน ก็เลยมาพ้อเห็ดจ้าพี่น้องจ้า ก็เลยแวะเก็บก่อน เพื่อได้ไปแกงใส่หน่อไม้จ้ามื้อนี้ ว่าสิมาเบิ่งหน่อไม้ฮวกจ้าพี่น้อง บ่ทันได้ขึ้นฮอดอันหน่อป่าหน่อไม้อยู่จ้า อยู่ตีน ก็เลยมาเห็นเห็ดก่อน ก็เลยแวะเก็บจ้า พอดีแหละเนาะ เฮาก็ไปแกงใส่หน่อไม้จ้า เห็ดถ่านจ้าพี่น้อง ดอกงามๆจ้า ผู้ละเพิ่นหาเห็ดอยู่ <laughs> ขึ้นมานำกันพ้อเห็ดก็เลยเคลียร์เห็ด มาหาหน่อไม้ฮวก บ่ได้มีแนวใส่ดอกจ้า
เคลียร์เลย
มันแม่นบ่จ้า นุ่นๆนี่จ้า น่าสิแม่นเห็ดเนี่ย ลองเด้อ นั่น เห็ดอีหลี พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิได้ขึ้นเอาหน่อไม้บ่มื้อเนี่ย เพิ่นก็มันเห็ดอยู่ข้างล่างนั่น อันนี้บ่แม่นเด้อนี่ เดี๋ยว ถอยไปอีก ถอย ถอย ยังเบิดเด้อพี่น้อง เออ จีน้อยเต็มอยู่ เอาบ่ได้เด้อล่ะพ่อนี่
นี่เขาเอาน่ะ
เอาบ่ได้ดอกอันมันนั่น ได้เคลียร์มันแล้วก็เลยเก็บเอา น่ะ พี่น้อง ได้เคลียร์มันแตกแล้ว เห็ดหน้าแหล่จ้ะ นี่จ้ะ ถ่ายดีๆพ่อ ถ่ายดีๆจ้า โอ้ เห็ดหน้าแหล่พี่น้องเอ้ย คือสิบ่ได้ดอกหน่อไม้เบิ่งทรงนี่ หาเห็ดก่อนเนาะจ้ะ บ่มีฮอดแนวใส่เด้ ใส่หมวก มีแต่ถุงไผ แม่น จีน้อยหลายหลาย
หน่อไม้มื้อหลังเนาะ
<laughs> ได้เห็ดแล้วบ่มันหน่อไม้
กลับบ้านเนาะ
<laughs> เด้ เดี๋ยวมาทางพี่นะ จุ่มนี่แม่จ้ะ ป่าหน่อไม้เด้นี่จ้ะ มันแห่งมีอันต้นไม้อยู่ใต้ตีนมัน ต้นอีหยังเขาเอิ้น ต้นฮัง โอ้ย มันมีมีด มีดเฮาอยู่ไสหึ
พอ
พี่น้องเอ้ย นี่หยังเฮาบัดนี้ เนี่ย เห็ดหน้าแหล่งาม ออนซอน เบิ่งตาเฮา นี่ล่ะตาเฮาพี่น้อง <laughs> บ่ได้เตรียมแนวใส่ เฮ้ย เนี่ย เป็นตามันเนาะ พี่น้อง เห็ดถ่านจ้ะ <laughs> นี่จ้ะ นี่แต่งามๆเด้
ทั้งคู่จ้ะ
แม่น อยู่ตีนเด้จ้ะ สาวผู้บ่ทันขึ้นไปฮอดป่าหน่อไม้ดอก มาแย่งเห็ดกันว่างั้น เพิ่นได้เป็นหมู่หมู่ใหญ่ๆเนาะ พงยุงไปนี่ ปาด พี่น้อง เห็นบ่จ้า ออกแฮงบ่ได้ <laughs> ออกแฮงบ่ได้ บ่ได้ดอกเด้อหน่อไม้พี่น้อง เป็นคลิปเห็ดโลดเนาะจ้ะ
คลิปเห็ดโลด
แม่น คลิปเห็ดโลด พี่น้องจ้า นี่ เบิ่ง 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 พี่น้อง แต่ผู้สิให้เบิ่ง นี่ล่ะ ปาด ที่ตัว หมานแล้วจ้ะ บ่ต้องเอาดอกหน่อไม้ เพียอีกเด้ เพีย นี่เด้ โอ้ย อันนี้มันเน่า
พอ พอกินแล้ว
จ้ะ โอเค ล่ะ เห็ดถ่าน เก็บเอาเด้อ แข็งอยู่เด้จ้ะ แข็งอยู่ แม่น โอ้ย เสียทีบ่ได้เอาตามาจ้ะ เอาพี่น้องเขามารับชมใหม่ อันคลิปนี้สาวผู้ว่าสิมาหาหน่อไม้เด้อจ้ะ นี่อันเลยบ่ได้เอาตามาจ้ะ สิได้ใส่ถุง ขอเพิ่นว่างั้นเพิ่นย่างมาพ้อ เพิ่นว่าใส่หมวกมันสิมุ่นว่าซั่น เพิ่นเลยเอาถุงให้ ได้หลายเติบเนาะ ผู้มานำกันก็ได้บักหลายเนาะ จ้ะ น้องเปียงจ้ะ น่ะ จังได๋
ลงบ่ต้องใช้ขาดอก นี่เลย ใส่ผิดเลย
หลายแผ่นหมดเลย
เออ เออ เนี่ย ห้องดอกไว้ตามมัน
เฮ็ดกะต่าก่อนจ้ะ เดี๋ยวอันบานไว้เทิงเนาะ
มึงเก็บมาเบิ่งมันน่ะ เก็บมาไป
บ่ กองอยู่ล่างพุ้น บ่ทันเอาขึ้นมาอยู่ พี่น้อง บ่มีแนวใส่ จังใดจ้ะเฮา จังใดเนี่ย
ใส่ขึ้นไปนี่แหละ ใส่ไป
สิบ่ โอ้ย มีแต่งามๆเด้จ้ะ น่ะ เห็ดหน้าแหล่ซ้ำแหม แกงแซ่บเด้เห็ดหน้าแหล่
นี่เขาเพชรข้างล่างนะ เอาเพชรข้างล่างนะ
พุ้นอยู่ข้างล่างแม่กองไว้
มาไป สุกไหม
ได้อยู่ แข็งอยู่ แข็งอยู่ เนี่ย ปาดขาออก
เออ ครับ
มันว่ามันสีบ่อน เด้อ มาเด้อ
ห้อยเพี้ยไปกับพ่ออยู่เด้อล่ะ
อย่าน้ำหัน อย่าน้ำหัน
ไปเก็บไหมล่ะ
เก็บไหม มีงัด
ไปขันงุ้ยเห็ดไว้
มีงัดออก
มองฉันหาก็ได้อยู่ มองฉันหาก็มีอยู่
คือว่าไปที่เดียวเลย
โอ้ย เอาหนีก่อน บอมอยู่พุ่นมันบ่ดกนะ เห็ดคอยคอยจอง ห้ามลอย
ห้ามลอย ดอกบ่งามดอก
ม่วนกรุบพี่น้อง โอ้ย เห็ดหลาย เหยียบเลยไอ้ เหยียบ
เหยียบเลยนะ
นี่ แต่ละแม่เห็นอยู่เนี่ย
แต่ดอกงาม
เนี่ย ม่วนกรุบพี่น้อง โอ้ย ผู้ใดล่ะหือเหยียบมาเป็นตาสังเด้
ของจะเหยียบไหม
เจ้าของ โอ้เนาะ
ตัวทั้งนั้นเนี่ย
เออ พี่น้อง
ของกู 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 เห็ดกู เห็ดกู มันไม่ผ่าน
เนี่ย อย่าแย่ง อย่าแย่ง โอ้ย พี่น้องกำลังเกิด โอ้ย อ่อนซ้อนเด้
เออ เห็ดกอ
สั้นสั้นสั้น ย่านย้ายแย่ง
บ่ต้องหน่อไม้หรอกเนาะมื้อนี้
เว้ย บ่เอาแล้วหน่อไม้ ได้เห็ดแล้ว
บ่ เมื่อยแล้ว หลังคนมาขึ้นภูนะ
พะไงแล้วนั่งถ่าแล้ว
นั่งถ่ากลับบ้านแล้ว
แล้วหาหน่อไม้ถ่า
เออ
ได้ก็เอาว่า
มันคนบ่มีดอก
พี่น้องพุ่นล่ะกากซากอยู่พี่น้อง
สร้างผู้มีตาถึง
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เกียร์บ่ทันได้ดีเด้
ไม่ต้อง
เหยียบไปก็มีแหม
เฝ้าอะไรอ่ะ
ว้าวคนหยาดพี่น้อง
อย่าไปเอา
เปลี่ยนคนหยาด
เบิดไปเบิดไป ทั้งไปสันว่างอยู่ทั้งหลังเนี่ย
โอ้ ของยายเดือ
สองดอกเนี่ยว่างไว้เห็นหยังคือบ่เอา
เอาสิบ่ถือกระตา
ถ้าใครบ่บอกเนาะ
เปล่าไร จีหน่อยก็หลายอยู่
ถือกระตาว่าถือกระตา
ผมไว้
เฝ้าอะไรบ่ถือทอด
เดี๋ยวอีกอ่ะ โอ้ คุณน่ะ กำลังงามๆเด้จ้ะ พวกมันธรรมดาได้เคลียร์ดีๆเนี่ย เห็ดหลายอีหลีอยู่นี่
สร้างยางมาเถอะล่ะเหรอ
เอาตี
เอาวันเบิดสิ ตาใหญ่เฮาพี่น้องหมานแล้ว เห็ดถ่าน พี่น้องแข็งดีดีไหม แม่น โอ้ยเห็ดถ่านพี่น้อง ออกเป็นหมู่กากสากอยู่ เห็ดป่านี่ออกเป็นหมู่ดีเนาะ
หนามาโหลด แกงดี
ดอกแข็งดีดี ว้า
เป็นไงร้อนด้วย
มาตัวใหญ่แถพี่น้องเอาออกไป โอ้ย
ยังกันนะ
คนข้างหลังแม่คน ดอกงามเนาะโอ้ยโอ้ย ตื่นเต้น ตอนเห็ดหลายพี่น้องตากับบ่มีใส่เสียดายหลายเนาะ ดอกงามอยู่ เห็ดหน้าแหล่จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวซีหนึ่ง
โอ้
ซีหนึ่ง
ผู้นั้นเขาก็ สิบ่ว่า มันผู
เอามันได้เห็ดแนวอื่นอยู่แม่ นี่แหม่
อยู่ในขอบหินใต้หินอีกหลังก็ได้เอาเนี่ย
ดอกบ่งามเอาไป ดอกเดียวนี่ดอก ดอกเดียวนึงดอกงาที่เห็ดดอกเดียว
ดอกนี้เนาะ หมู่ใดบ่เอาตามาหมาม เจ้าโอ้ยน้ำ เฮ็ดหน้าแหล่ ห้อยไฟใหญ่แล้วนั่งกินน้ำอยู่นี่ <laughs> <laughs> ตามหมอกหลายดอกได้ฉันเก็บที่แรก มองแล้วนางกินน้ำละ ก็ที่แรกกูล่ะเก็บหลายดอกแล้ว บ่ได้ทาย
ใส่บุ
บ่ละ
ให้กับคนเอาอยู่หรอก
พี่พี่พี่
จองจอง
พี่พี่
นี่กูจองเราได้ดอกนี่ยังเอาให้กูได้
นั่นของกูกูเอา
วางไงแล้วไงหนีไปหยัง
พี่น้อง
เอาดอกที่อยู่เนาะ
ญาติเฮ็ดกันพี่น้อง
บ่เห็นก็ว่ารถถั่ว
เห็นอยู่
โอ้ออกคักออกแน่เนาะไปถอยบัดนี้เฮา
ดอกเขาเอาอยู่ติ
อันนี้แต่ดอกเถาๆเด้อ
ข่อยบ่ได้เฒ่าเด้อ ข่อยเอาอ้ออยู่เด้นี่ หั่น
ให้
บ่ เห็นบ่อ้อบ่พี่น้องแหล่ปื้อๆอยู่
คนก็อ้อเอาติ
<laughs> คนก็อ้อ
เฮ็ดก็อ้อ คนก็แอะ
ทานจ้ะ ดอกบักงามหนึ่ง น่ะเชี่ย น้ำคือมืออยู่โอ้งามแท้ ย้ายมาแล้วย้ายมาแล้ว โอ้เห็ดทานยังงามแท้
กินตำ
งามอีหลี
เหรอ
แม่นหั่นน่ะ โอ้ พุ่นแม่บักงามหนึ่ง
ทานสินะ
ทาน จุ่มๆอยู่เด้
โอ้ยมันนัวๆจ้ะเนาะ
เห็นบ่จ้ะ งามบ่ งามอยู่เนาะ ยังหนุ่มๆอยู่ 30ยังแจ๋วเนี่ย
<laughs>
ป้าเห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง เอ้ยลืมหน่อไม้แล้วจ้าบ่เอาดอกหน่อไม้เอาเห็ดจ้ะเอาเห็ด จ้ะ เอออ่อนซ้อน เอ้ย
แกงมันสิแซ่บที่สุด
แซ่บกันละ
แซ่บ เห็ดหน้าแหล่ก็มีปลาทั้ง หน้าแหล่ทั้งถ่าน
ที่ละ
เอ้ยพี่น้อง
ยางมาหันมาตาดี
ซาตาเดิมๆไหม
เห็ดสาวพูจ้ะ
สั่นย้ำนางเอามือตกตาไหมที่เห็นยัง จะน้อยก็จะน้อยก็มารอเหรียญจะน้อยตาหน่อย เอามาล้างเอาออกมาล้าง
ใครมันยังสอนนะ
เอาออกมาล้างเนาะใคร
ไปหัวไปหัว
คือเห็ดสาวพลู
เอาออกมาล้างแล้วก็ชุบไปไหมตัว
ปลาเห็ดถ่านปลาเห็ดหน้าแหล่จ้ะ ปลาเนี่ย
นี่หนุ่ม
นี่แต่งามๆแต่เห็ดแข็งคัก พุ่นน่ะ
แต่หัวก็โอ้
แม่น
ที่นี่ก็ใส่ละหั่น
นี่ห้อยค้นยางมันนี่ตัวนี้ ค้นเหยียบ งามคักแต่เห็ด
เครื่องเดียว
ไม่คนเหยียบ
เอามันไปถึงเลย เอาอย่างนี้สิ
ไม่ทางยางมานี่ นี่บ่ขุดหมุดทั้งนั้น โอ้ย หล่น โอ้ย แตก แตก เห็ดเผิ่งจ้ะ โอ้ย เห็ดเผิ่งอีหยังพอ
ยังพอ พอ พอสิล่ะ
โอ้ย เห็ดเผิ่งเหลือง นี่จ้ะ เห็ดเผิ่งเหลือง ดอกงามเนาะ เห็ดกอ ดอกงามคัก จีมันทางพี่ อีหยังวะ พุ่น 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 บุ้ย จี จุ่มน้อย พี่น้อง นั่นน่ะ จีน้อยปกไว้ อู้ อันนี้มันได้หักแล้ว จ้ะ ซ้ำนี่แกงแซ่บ นี่ จ้ะ เห็นบ่เนาะจ้ะ จ้ะ
เอา เอาสิตก เอาเข้าไป
<laughs> กำลังหมานเห็ด แซ่บเด้ แกงแซ่บจ้ะนี่
<laughs> น่ารอด บ่องมีปลาดอก แกงกลาง
แกงเองบ่จ้ะ
แกงเอง พี่น้องเอามัน
บ่ได้เน่า แข็งกือดือเลย
แข็งอยู่ เต็มแตกเอง
กือดือเลย
แตกเอง
อุ้ย พี่น้อง เอาได้บ่ล่ะ แต่แม่นตาก็สิเต็มตาแล้วจ้ะ ทางนั้นเพิ่นได้ใส่อันถุงพายแล้ว ล้นถุงแล้ว
นี่เผิ้งครับ เผิ้งเลี้ยง
เห็ดกอ อันนี้เห็ดกอใหญ่ บานเปิ้งเซิงอยู่พี่น้อง
แสดงว่าย้ายเห็นเห็ด
<laughs> ได้เรื่อยอยู่พี่น้อง โอ้ยมัน
แสดงว่าย้าย
ล้นถุงล้นหยังแล้วล่ะ
ข้างล่างลูก ข้างล่างด้วย ทอง
สังเกตเบิ่งโลด
ทองด้วย สมบูรณ์บ่ เออ ใคร
ดีๆ อยู่จ้ะ จิ้ม โอ้ย ได้จิ้มถืออันน้อย แกลักเก็บ แม่แกลักเก็บ เอาแม่ เอ้ย เก็บมาโลด ดอกงามคัก มันเห็ดหยังล่ะ
เห็ดผิวนะ
เห็ดถ่าน
ดอกนึง โอ้ย นี่ เห็ดถ่าน ยิงขึ้นตัว
เห็ดถ่าน จุ่มเลยจ้ะนี่ มันดำ <laughs> ท้องขาวเบิ่นๆ
ออกดียังวะ
ออกดีแม่ เห็ดถ่านแม่พุ้นล่ะ ดอกงามๆอยู่
เป็นเนาะ
เออ พุ้นล่ะ โอ้ ดอกงามหนึ่ง เออ
เอาหัวเขาแล้ว
โอ้ย อยากสิไปกิน
งามใช่ไหม จุ่มผู้รู้
เออ เขาก็หาอยู่เด้ล่ะเนี่ย ปีนไปปีนมา
บ่มีคนเคลียร์
พุ้นล่ะ
เออ
บ่ไปเคลียร์ใบไม้ขึ้น
มันดอกกี่ไร่เนี่ยนะ
ป๊าด พี่น้อง ไอ้รถได้ไหม ใหญ่อีหลี
ตั้งอยู่ไหน ตั้งก็ได้นะ
หนทางยางติ
เออ
ป๊าด มันบ่มีแนวใส่แล้ว สิได้ไว้กลับแล้วจ้ะ บ่แม่นถุงน้อยๆเด้จ้ะ มาเห็นเพิ่น เพิ่นเอาถุงให้พอดี เกือบบ่ได้แนวใส่ พุ่นสามถุง ยังเพีย
พุ่น
พี่น้อง ไว้กลับพี่น้อง มาแบ่งให้เนี่ย พุ่นล่ะพี่น้อง สามกระสอบ
สี่กระสอบพุ่นล่ะ สี่
จังหน่อยซื่อๆ
สี่พุ่นละ
เอาไปใส่ตาเหลือกเบิ่งพุ่นล่ะ มันงัด พุ่นล่ะพี่น้อง
เห็ดถ่านหลังปื้อ
ๆ เห็ดถ่าน เห็ดหน้าแหล่ เห็ดผึ้ง เห็ดกอ ทั้งพุ่นอีก ทั้งหนองไผ่กะแม่น น้ำพะไยอีก รอดอยู่ละ
ลุงครับ เป็นขบวนขบวนอยู่พุ่นล่ะ สำนักสำเรียนอยู่พุ่นล่ะ
จะได้กลับแล้วพี่น้อง จังได๋ก็ฝากในเด้อจ้ะ กดติดตามให้แน่ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
พุ่นละ
ไปลงภู
สี่เฒ่า